สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ หลังจากเมื่อวาน กับวันซืนนะครับ ได้ทำการตัดแต่งกิ่งแขนงนะครับเนื่องจากว่า พยากรณ์อากาศบอกว่า ฝนจะทิ้งช่วงไป สามสี่ วันนะครับ ก็เลยทำการตัดแต่งกิ่งแขนงนะครับ ช่วงเช้า ท้องฟ้า โปร่งอย่างนี้แหละครับ นะครับแต่แดดจัดกันอย่างนี้แหละครับ แต่เมื่อวานช่วงเย็นครับ โอ้โห เหมือนฝนสั่งฟ้าครับ เหมือนฝนสั่งฟ้าทั้งลมทั้งฝนนะครับทั้งฟ้าคะนอง เปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างนะครับลมก็แรง ฝนก็หนักนะครับ น้ำนองนะครับ วันนี้ตอนเช้าจึง มา กวาดใบนะครับ คาดใบ กิ่งแขนงนะครับที่ทำการตัดไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ระบายความชื้นออกให้เร็วที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกหนักจริงนะครับ ให้ความชื้น ไม่ให้มันอยู่ นานเกินไปนะครับ อาจมีผลกระทบ กับทุเรียนได้ นะครับ ตัดกิ่งแขนงได้สองต้นนะครับ รีบเอา คาดกิ่งแขนงออกนะครับ เพื่อให้ เจอแสงนะครับ ระบายความชื้นออกให้เร็วที่สุดนะครับ น้ำนองนะครับ แรงมาก น้ำรอการระบายเยอะเมื่อวานนะครับแต่ก็แป๊บเดียวครับเพราะเราอยู่ที่สูงนะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ตัดออกห้ามคาด คาดมากองไว้คาดมากองไว้ ตัวนี้สวยงามนะทรงดี น้องสอง นะ ส่วนซุปเปอร์สตาร์นี่ ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งแขนงครับ เนื่องจากว่ายอดก็ยัง ยอดยังอ่อนอยู่ครับยังไม่ ยังไม่เขียวนะครับ ให้เขียวให้ตันก่อนแล้วก็มาตัดนะครับ ให้เขาสะสมอาหารไปเรื่อยๆนะครับ ดีดาหน่อย แต่ข้างบนตันนะครับข้างบนตันเดี๋ยวจะตัดข้างบนก่อนให้มันโล่งนะครับ ข้างล่างล่างเอาไว้สักนิดหนึ่งก่อน นะครับ ข้างบนข้างบนตันกว่า หนูข้างบนไม่มียอดอ่อนนะครับ เมื่อวานแดดดีตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเสร็จ ตัดหญ้าเสร็จ ลมฝน มา ดู ลมแรงครับ กิ่งก้านสาขาไม่ดีนะครับ ข้างบนนี้ก็จะแตกนะครับ เห็นบางคอมเมนต์บอก บางท่านบอกว่าเป็นอะไรนะเจอแดดมากกว่าไป เจอแดดเผามากเกินไป เปลือกแตก แตกหรือเป็นเชื้อรา ยังเสียวๆอยู่นะนั่นนะ ตัวนี้ผ่านการล้มมาก่อนนะครับ ล้ม ล้มกองกับพื้นเลยนะครับตอนช่วง พายุเข้านะครับเมื่อปี หกสี่ นะครับแล้วก็ จับตั้งขึ้น นะครับ นึกว่าจะไม่รอดครับแต่ก็รอด แต่ ต้นก็จะเอียงมาเรื่อยๆนะครับดูท่าทางแล้วเนี่ย จากสิบองศาตอนนี้สิบห้าองศาแล้ว เอียง เอียงมาทิศทางที่เขาล้มไปนะครับ เพราะว่า รากช่วงนู้นเขาหักขาดนะครับ หักขาดเขาก็เอ็นมาด้านนี้ เดี๋ยว สักพักหนึ่งจะต้องลงทุนนะครับ ลงทุนซื้อ เหล็กมาค้ำยันนะครับ เหล็กมาค้ำยันไว้สามด้าน สามขา ประคองไว้หน่อยครับต้นนี้เป็น ซุปเปอร์สตาร์นะครับ เขาทรงสวย นะครับโตเร็วกว่าเพื่อนในจำนวนสาม สามต้นที่ปลูกพร้อมกันวันเดียวกันนะครับ แต่ล้มมาก็เลย ทรงสวยกลายเป็นทรง ทรงโทรมไปพักหนึ่งครับ นะครับ ตอนนี้น้องสองนะครับน้องสองเขาแซงแล้วความสวยงาม อันนี้ให้ดอกให้ลูกเยอะครับแต่ไม่ติด ไข่ไก่ร่วงหมดนะครับ ตอนนี้ดอกน้อยมากยังให้กินลูกหนึ่งนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ พอจบนี้นะครับ ทำความสะอาดโคนนะครับ เพื่อให้รองรับแสงแดดส่องถึงนะครับ ระบายความชื้น ให้ไวนะครับ ตัดหญ้าแล้วก็ดูดีหน่อยครับ ทางเข้ารกนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ